สวัสดีครับ พบกับนัทนะครับ Isuzu Truck for Sale ครับ วันนี้ก็อยู่ที่โชว์รูม Isuzu King ยนต์สาขาสามแยกปักธงชัย อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้จะพาชมรถ 2 คันนะครับ ที่จอดเคียงคู่กันอยู่ด้านหลังผมนะครับ เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ NPR 150 แรงม้า คันฝั่งซ้ายสุดนะครับของหน้าจอนะครับ ก็จะเป็นรถหัวเก๋งชัสซียังไม่ได้มีการต่อตัวถัง ส่วนคันถัดมานะครับ ต่อตัวถังแล้วนะครับ อาจจะยังเห็นไม่ชัด แต่เดี๋ยวพาไปชมกันครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับ ของรถที่ยังไม่ได้ต่อตัวถังกับรถที่ต่อตัวถังมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในไซส์เดียวกันขนาดเดียวกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ครับก็ที่พามาชมกันวันนี้นะครับ ก็จะเป็นรถ 6 ล้อขนาดกลางไซส์เริ่มต้นนะครับ ในตระกูล ELF นะครับ หรือ N Series นะครับ N Series ก็หมายถึงรถรุ่นที่ มีตัวโค้ดรหัสตัว N ตัวแรกนะครับอย่างตัวนี้นะครับก็คือ NPR นะครับ150 แรงม้า เป็น 6 ล้อขนาดกลางตัวเริ่มต้นนะครับ ก็จะมีไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมาถัดจากตัว NMR 130 แรงม้านะครับ หัวเก๋งเขาจะมีขนาดความกว้างความโตที่มากกว่าตัว 130 นะฮะ ถ้าตัว 130 ก็เหมาะสำหรับการวิ่งงานที่เข้าซอยคับแคบ ต้องการความคล่องตัวสูงหรือเช่นในเมืองใหญ่ๆนะครับ หรือว่าต้องเข้าไปส่งลูกค้าในซอยแคบนะครับ แต่สำหรับตัวนี้นะครับ หัวเก๋งเขาจะใหญ่ขึ้นมา พอต่อตัวถังแล้วก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ก็อาจจะมีความคล่องตัว ในที่คับแคบลดลงไปนิดหน่อยนะครับ ทีนี้ก็เราต้องเลือกรถที่มีขนาดนะครับ ที่เหมาะสมกับพื้นที่นะครับที่เราจะใช้ส่งของหรือส่งสินค้านั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวนี้กันเลยนะครับ รุ่นใหม่นะครับของรถ 6 ล้อทั้งตระกูล ELF หรือว่า Forward FRR นะครับ หน้าตาก็จะคล้ายๆกันนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหญ่หน่อย ขากระจกเขาก็จะ ขึ้นไปจนถึงด้านบนมีเกี่ยวด้านบนด้วยเนาะแต่รถในตระกูล ELF ก็ขากระจกก็จะเป็นก้านเดียวแบบนี้นะครับ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาด้วย นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันนะครับคันนี้นะครับยังไม่ได้ต่อตัวถังนะ ก็รถที่มาจากโรงงาน ผลิตเสร็จแล้วนะครับ ก่อนจะไปต่อตัวถังก็จะมีแค่นี้ครับคันที่อยู่ใกล้จอของท่านนะฮะ มีแค่หัวเก๋งแล้วก็ชัสซีนะครับ ในรุ่น 150 แรงม้าตัวนี้นะครับที่ถ่ายให้ชมอยู่ชัสซียาว 4.3 เมตรนะครับ เขาจะมี 2 ช่วงความยาวชัสซีสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็คือ 4.3 เมตร และ 4.95 เมตรนะครับ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าตัว 5 เมตรนะครับ ผมจอดให้ดูเคียงข้างอาจจะเห็นคันถัดไปเห็นไหมครับ เขาต่อตัวถังมาเรียบร้อยแล้วนะ เป็นกระบะดัมนะครับ สีขาวล้วนสวยงาม ต่อมาจากทางอู่สามมิตรมอเตอร์นะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูก่อนนะครับ รถไซส์นี้นะฮะให้ยาง ขนาด 750 นะครับ 7.50 นะฮะกระทะล้อ 16 นิ้วนะครับ น็อตล้อ 6 ตัวนะครับ ใช้ยางผ้าใบ นะครับ ยางผ้าใบ มียางในนะครับ ถ้าเป็นตัวชัสซียาว 5 เมตร จะให้ยางเรเดียนแบบมียางในกระทะล้อขนาดเท่ากันนะครับ ไปดูเกียร์ ชัสซีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 6 เกียร์เดินหน้านะครับ โครงสร้างของชัสซีนะครับ ตั้งแต่หลังหัวเก๋งไปจนถึงสุดปลายชัสซีนะครับ 4.3 เมตรนะครับ โดยประมาณ ระบบเบรกนะครับ จะเป็นระบบ เบรกแบบ ยังไม่ใช่ใช้ ลมดันน้ำมันนะครับ จะเป็นระบบเบรกแบบหม้อลมสูญญากาศนะครับ ถังน้ำมันอยู่ฝั่งขวานะครับ ฝั่งเดียวกับคนขับ ให้มาขนาด 100 ลิตรนะฮะ โอเค ทีนี้ เรามาดูคันที่ต่อตัวถังแล้วกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อเป็นกระบะดัมมานะฮะ จากทางสามมิตรนะครับ ที่เพิ่งจะให้ท่านชมรีวิวกันไปนะครับ ก็จะมีรถดัมแบบนี้นะครับ แต่เป็นตัวเล็กกว่านี้นะครับ ก็คือเป็นรุ่น6 ล้อเล็ก NMR 130 แรงม้า ที่ว่าความยาวตั้งแต่ด้านหน้าสุดจนถึงท้ายสุดเนี่ย สั้นกว่ารถปิกอัพอยู่ประมาณ 4-50 เซนนะครับ มีความคล่องตัวในการเข้าพื้นที่ครับแคบเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็ขนาดบรรทุกอย่างเช่นบรรทุก หินบรรทุกทรายก็อยู่ประมาณ 3 คิวนะครับ แต่ตัวนี้ขยับขึ้นมาคือใหญ่ขึ้นกว่าตัวนั้นนะครับ จากตัวนั้นที่มีกระบะยาว 3 เมตรนะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นว่ากระบะยาว 4 เมตรนะครับ แล้วก็ความกว้าง ภายในกระบะนะครับ ความกว้างใช้งานนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแจ้งเนาะ ยาวในอยู่ 4 เมตรนะครับ กว้างในอยู่ 2 เมตร 9 เซนนะครับ แล้วก็ความสูงนะครับ วัดตั้งแต่พื้นของกระบะนะครับ ไปจนถึงขอบด้านบนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นฝาทึบความสูงวัดได้ 60 เซนติเมตรนะครับ ก็เป็นความสูงของฝาทึบสูงสุดของรถ 6 ล้อนะครับ อันนี้ไม่มีคอกรั้วสูงขึ้นไปนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะใช้งาน เช่นร้านวัสดุก่อสร้างเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับ เพราะว่า ร้านวัสดุก่อสร้างเนี่ยก็ใช้งานทั้งการยกเทดัมแล้วก็อาจจะไม่ได้ยกเทดัมอย่างเช่นเอาอิฐบล็อกเอาเหล็กเส้นเหล็กรูปพรรณต่างๆ ไปส่งลูกค้าตามบ้านนะครับ หรือตามที่หมายต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะเอาขึ้นเอาลงได้ง่ายนะครับ รถไซส์นี้นะฮะก็ มีความสะดวกสบาย ในการเอาขึ้นเอาลงสินค้านะครับ เพราะว่ามีความสูงของพื้นกระบะที่ไม่สูงเหมือนกับพวกรถตระกูลที่ใหญ่กว่า เช่น FRR 190 หรือ 210 แรงม้านะครับ ตัวนั้นเขาก็จะมีความสูงของพื้นกระบะขึ้นมามากกว่า พวกรถตระกูลเอลนะครับ ทำให้มีความสะดวกสบายนะครับ ตัวนี้ในการขึ้นลงของต่างๆได้ง่ายกว่านะครับ ก็พอเทียบให้ดูกันนะครับ ก็จะเห็นได้ อย่างชัดเจนนะครับ จะสังเกตว่าถ้าเป็น เฉพาะแค่หัวชัสซี นะยังไม่เห็นตัวถังเราก็ดูเหมือนว่ารถมันจะเล็กๆนะครับ อาจจะใส่อะไรไม่ได้เยอะเท่าไหร่เนาะแต่พอมีตัวถังแล้วก็ดูไม่เล็กเลยนะฮะ ยังใส่กระบะดั้มเข้าไปไซส์นี้ก็บรรทุก หินทรายได้อยู่ 4-5 คิวเลยทีเดียวนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับรถบรรทุกใหม่ป้ายแดง ISUZU นะครับก็ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ อย่าลืมที่จะกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ ก็ได้แจ้งเตือน ในสมาร์ทโฟนของท่านนะครับ รับชมรับฟังข้อมูลดีๆนะครับ ก่อนตัดสินใจเลือกใช้รถบรรทุกใหม่ป้ายแดง ISUZU ให้ถูกรุ่นถูกขนาดนะครับ ถูก ชนิดของตัวถังในการใช้งานนะครับ ก็จะได้ใช้งานได้อย่างราบรื่นและคล่องตัวนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ เซลนัทลาไปก่อนนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ